นี่ครับตู้โชว์เค้กครับ อยู่ระหว่าง 2-5 องศานะครับ มีระบบ Air 4 นะครับ มีระบบไล่ฝ้า ประมง2000.com ส่งจริงส่งไวตรงสเปคสินค้า ราคาคนไทยมาตรฐานสากลนะครับ อันนี้เป็นกระจกที่แพ็คมานะครับ เพื่อที่จะวางเข้าไปในชั้นนะครับ ตัวนี้หน้ากว้าง 1.20 เมตรครับ กระจกหนาปึกเลยครับ ตัวขอบทำจากอลูมิเนียมอย่างดีครับ เป็นมันวาวเพื่อส่งผ่านความร้อนได้ช้าครับ เนี่ยครับ พัดลมครับออกจากตรงนี้ มีระบบไฟส่องสว่าง มีระบบไฟไล่ฝ้า ส่งจริงส่งไวตรงสเปคสินค้าราคาคนไทยมาตรฐานสากล เนี่ยบรรจุมาจริงๆเราตีลังมานะครับ แล้วเราก็แกะลังออกเพื่อเทสตัวนี้ ด้านหลังเป็นกระจกบานเลื่อนอย่างหนาครับ มีสวิตช์ไฟ 3 จุดนะครับ สวิตช์เครื่อง สวิตช์ ไล่ฝ้า แล้วก็สวิตช์ไฟครับ ระบบไฟส่องสว่างสีนวลตาครับ ขอบคุณครับ